ต้องถามว่าทำอย่างไรจึงจะให้รู้ธรรมะอย่าบอกว่าโดยไม่ยาก นะ ยากง่ายต้องตัดไปเลย หน้าที่โยมเนี่ย หลงทางอยู่ เมื่อมีคนมาบอกทางออกโยมจะบอกเขาเหรอว่าทางออกนี่ยากจังเลย นะ ไม่อยากรู้อ่ะไม่อยากรู้ก็หลงหลงถ้ำอยู่นั่นแหละ นะสงสัยจะออกจากถ้ำไม่ได้นะ หลงป่า นะหน้าที่โยมคือต้องใช้ ความเพียรทุกวิถีทางที่พระเจ้าเรียกว่าฉันทะ ความพอใจวายามะคือความเพียรอุสาหะคือความพยายามอุโสลหีความเพียรอย่างแรงกล้าอัปปติวานีคือความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติสัมปชัญญะ เพื่อที่จะรู้สัจจะความจริงอันนั้น ว่าไม่ตายจะทำอย่างไรเพราะความตายกำลังเข้ามาถึงโยมแล้ว โยมไม่มีสิทธิ์บอกเลยว่า ของง่ายๆได้ไหมหรือว่าไม่ยากมีไหมทุกอย่างต้องง่ายหมด อ่า แล้วเราจะรู้ความจริงและความเพียรทุกอย่างจะทุ่มเทลงมาเพื่อ การรู้ซึ่งอริยสัจสี่